ฝรั่งเลย Like that? Yeah.
สวัสดีครับ วันนี้เราตามพี่โจมาที่บ้านห้วยหุนนะครับ เมืองเหล่างามแขวงปากส่อง เพื่อจะมาบ้านมิสเตอร์เวียง ในการที่จะทำหรือว่าปรุงแต่งกาแฟนะครับ ให้พี่โจได้ทานกัน เพราะว่าวันนี้มีคิวถ่ายกาแฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศต่างๆ ในการถ่ายทำกันนะครับ
You like coffee?
Yeah.
You know Mr. Wiang?
No. Not yet.
No? โอ้ไอเวียงไอเวียงเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้จักเจ้านี่เออเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้จักเจ้า แต่ว่าจะฮู้จักกาแฟเจ้า You know coffee, Mr. Wiang?
What you thinking about?
อืม
This morning? This morning, like, yeah, I saw you here this morning.
Oui. Non, mais je pense qu'on a mal compris.
Where you from?
France.
France. French.
อืมไอเวียงเพิ่นถามเพิ่นรู้เพิ่นฮู้จักร้านกาแฟเจ้าได้จังได
So like how you know my shop here, my place here? How you know?
We saw on internet.
So in the internet, in the blog, internet, TripAdvisor, in Lonely Planet.
บรรยากาศในบ้านของมิสเตอร์เวียงนะครับ หรือว่าบ้านพี่เวียงของเราก็จะมีลูกค้า โดยเฉพาะชาวต่างประเทศนะครับจำนวนมากเลยท่แวะเวียนกันมาชิมกาแฟนะครับเพราะว่ากาแฟของพี่เวียงเรานี่เป็นกาแฟที่ทำมาด้วยมือของพี่เวียงเองครับ
เพิ่นว่าจังีไดไอเวียง เจ้า
นั่นก็คือพี่เวียงแกปลูกเองนะครับทำไร่กาแฟเองหลังจากนั้นก็
เจ้า ไอเวียงเฮ็ดกาแฟมาจักปีแล้วไอเวียง
เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเมล็ดของกาแฟด้วยตัวเอง
4 ปีแล้ว แล้วเริ่มแบบคนรู้จักหลายๆมานี่จักปี
จากนั้นก็มาตากมาบดต่างๆนะครับ
3 ปี
เพื่อจะให้
เมื่อก่อนไอเวียงเฮ็ดอาชีพหยัง
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชิมกาแฟนะครับ ได้เห็นวิถีการดำรงชีวิตของพี่เวียงเอง พี่เวียงนะครับเป็นชนเผ่ากระตู้ ถือว่าเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งในประเทศลาว
ขายอยู่เฮือนเลย
โดยเฉพาะทางด้านของสี่แขวงภาคใต้นะครับ
รายได้ดีแม่นบ่ ดีสมควร
ชนเผ่ากระตู้เป็นชนเผ่าที่มีความขยัน และก็เป็นชนเผ่าที่เสาะหาอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเสมอ
เสน่ห์ของกาแฟเฮานี่คิดว่าแม่นหยัง เฮ็ดให้คนแบบติดใจเข้ามาหลายๆ
เพราะฉะนั้นแล้วจึงทำให้กาแฟของพี่เวียงนะครับ เป็นกาแฟที่หนึ่งเดียวในประเทศลาวที่นักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าจะทานกาแฟนี้จะต้องเดินทางมาทานเองนะครับ ที่บ้านของพี่เวียงเอง นั่นเป็นเสน่ห์ของกาแฟของพี่เวียงนะครับ
เจ้า
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีและขั้นตอนต่างๆในการทำกาแฟ
ก็คือเป็นเสน่ห์ของกาแฟเฮา ที่ลูกค้าหลายๆคนมาซิมแล้วติดใจ
หรือว่าปรุงแต่งกาแฟให้พี่โจทานในวันนี้ พร้อมกับเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังในการถ่ายทำโฆษณาชิ้นนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เราไปติดตามชมกันครับ
เว็บไซต์เฮ็ดอิหยังเฮ็ดปึ้มอิหยังมีแต่แขกต่างประเทศและนักท่องเที่ยวเฮ็ดให้
เจ้า อ๋อ ท่านผู้ชมนอกจากกาแฟเนาะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ ในสายเลือดของมิสเตอร์เวียงแล้วเนาะเพิ่นยังมีงานฝีมือหัตถกรรมเนาะของชนเผ่ากะตู้มาขายให้นักท่องเที่ยว มาโชว์มาแสดงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเบิ่งเลือกซื้อเป็นของติดไม้ติดมือกลับเมื่อบ้านนำอีกก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมลาวนำอีก
เรามาดูวิธีในการทำกาแฟกันครับว่าพี่เวียงเขามีเทคนิคอะไรบ้าง จึงสามารถที่จะดึงดูดใจนักท่องเที่ยวให้เข้ามาทานกาแฟของเขานะครับ ในการทำกาแฟหรือว่าปรุงแต่งกาแฟของพี่เวียงนะครับ จะเริ่มจากการตากกาแฟซะก่อนนะครับ ตากเม็ดขาวที่ว่าเนี่ยครับ หลังจากที่เราบดอะไรมาเรียบร้อยแล้วมาตากกาแฟให้มีกลิ่นหอมนะครับ เมื่อมีกลิ่นหอมแล้วทีนี้เมื่อตากให้แห้งแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ เอามาตำครับ มาตำกาแฟ วิธีการตำเนี่ยเขาบอกว่าก็จะเป็นการกรรมวิธีแบบชาวบ้านดั้งเดิมนะครับ ในการที่จะเอากาแฟไปตำนะครับ ต้องมีคัดเลือกกาแฟซะก่อนนะครับ ว่ากาแฟตรงไหนที่มีความเหมาะสมในการตำบ้างอะไรนะครับ เป็นการคัดให้เมล็ดของกาแฟนะครับ เป็นเมล็ดที่มีขนาด แล้วก็ มีความสมบูรณ์ของเมล็ดกาแฟให้มากที่สุดนะครับ จากนั้นก็นำมาตำนะครับ การตำกาแฟก็ตำแบบบ้านๆ <laughs> บอกเลยว่าในการ ปรุงแต่งกาแฟนี้เป็นการปรุงแต่งกาแฟแบบพื้นบ้านนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของกระตู้นั่นเองนะครับ หลังจากที่ตำเสร็จเรียบร้อย ก็มาผัดนะครับ มาผัดที่นี้คือ เอาเปลือกกาแฟให้ออกให้เหลือแต่เมล็ดสีดำๆเท่านั้นเอง ก็เป็นกรรมวิธีของการ เขาเรียกว่าขั้นตอนต่างๆ ผมไม่รู้จะพูดยังไงล่ะครับ เป็นขั้นตอนของกระตู้นั่นเองนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยตอนนี้ก็ให้พี่โจ นะครับ ทดลองทำด้วยว่า จะสามารถทำได้ไหม เพราะว่าเสน่ห์ของการมาทานกาแฟของมิสเตอร์เวียงเนี่ยก็คือการได้มีส่วนร่วมในการกรรมวิธีในการปรุงแต่งกาแฟนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนในการ บดการคั่วนะครับ การตำต่างๆด้วย ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่โจกำลังที่จะนำเอากาแฟนะครับ ที่ได้นี้ลงไปคั่วนะครับ เรามาดูกรรมวิธีในการคั่วกาแฟกันครับ
พอบ่
ใช่เลยใช่
เออเหลือน้อยหนึ่ง
บ่
ใช้เวลาเริ่มไฟบ่แห้ง
ก็ให้มันนั่งเบิ่งก็นั่งจ้องแบบ
The process you have to roast into NNS.
NNS.
Yeah, you never stop.
Ah, all right, okay.
Start roasting like this, you don't stop. You have to continue until finish.
How long?
30, 40 minutes minimum.
All right.
But this one, the fire is not good, maybe take long time. But you have to wait
ขั้นตอนในการคั่วนะครับ ถือว่า
This one is more
เป็นความชำนาญนะครับของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าการคั่วกาแฟเนี่ยเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากที่สุด รสชาติของกาแฟจะดีหรือไม่ดีจะเข้มข้นหรือไม่นั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับการคั่วนะฮะและสิ่งสำคัญคือจะเอาแบบรสชาติแบบไหนนะครับ หอมขนาดไหน และสิ่งสำคัญคือสามารถที่จะเลือกได้เลยว่า รสชาติของกาแฟจะเข้มข้นหรือไม่เข้มข้น จะเอาแบบเข้มข้น หรือจะไม่เข้มข้นต่างๆ ก็ขึ้นกับกรรมวิธีในการคั่วนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ที่จะมาดื่มมาทานกาแฟนะครับ ถ้าได้เห็นขั้นตอนต่างๆ แล้วรู้สึกว่ามันอินเข้าไปด้วย หลังจากคั่วแล้วก็จะต้องมาผัดนะครับ เพื่อให้กาแฟนะครับ ระบายความร้อน ก่อนนะครับ หลังจากที่ระบายความร้อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการบดกาแฟ การบดกาแฟก็ถือเป็นการบดด้วยเรียกว่าเครื่องมือโบราณ <laughs> นะครับ ด้วยการปั่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนกรรมวิธีที่แบบดั้งเดิม ตอนนี้ก็มีการประยุกต์เครื่องมือขึ้นมาให้ทันสมัยอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นเครื่องมือที่การดริปทั่วๆไปนะครับ หลังจากที่บดกาแฟนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการต้มกาแฟครับ การต้มกาแฟและการดริปกาแฟขั้นตอนตรงนี้นะครับ ถือว่ามีความสำคัญมาก ถ้าหากว่าทุกคนได้เห็นนะครับ ขั้นตอนต่างๆ แล้วรู้สึกว่า มันอินไปด้วย <laughs> กับขบวนการนะครับ มิสเตอร์เวียงเนาะบ้านห้วยหุ่นใต้ก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งในการสืบสานตำนานกาแฟลาว และก็เป็นผู้หนึ่งที่มีชื่อเสียงด้านของการปรุงกาแฟ เพราะว่าในการเฮ็ดกาแฟของเพิ่นนี่ก็ เฮ็ดด้วยฝีมือของตัวเองเริ่มตั้งแต่การปลูกกาแฟ เมื่อปลูกแล้วก็เก็บเอง เก็บเองมาตากเอง มาตากเองมาตำเอง มาคั่วเอง มาบดเอง มาชงเอง แต่ว่าบ่ได้กินเอง คนกินคือข้าพเจ้า <laughs> นั่นคือมิสเตอร์เวียงบ้านห้วยหุ่นใต้เจ้า ตามมันต้มอยู่ป่ะนี่ ต้มมันเดือดขึ้นมาบ่
ตอนนี้ก็ รอนะครับให้กาแฟนั้นมันเดือดนะครับ เมื่อเดือดแล้วมันก็จะส่งครีมออกมา เย้ายวนใจมากครับ น้ำลายแทบจะไหลเลยแหละ ขั้นตอนต่อไปครับ เป็นการชิมกาแฟของพี่โจนะครับ เรามาดูว่าหน้าตาของพี่โจเนี่ยจะอิ่มเอิบขนาดไหนในการชิมรสชาติของกาแฟที่ตัวเองทำกับมือมาครับ ไปชมกันครับ ท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นสาวหนุ่มผู้หนึ่งที่มีจิตใจฮักด้านของกาแฟ และก็เป็นผู้ที่สืบสานตำนานของกาแฟมาอย่างโดนนาน มาฮอดปัจจุบันก็ถือว่าประสบผลสำเร็จก็จะให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองแนมหาเนาะอาชีพอ้อมตัวเบิ่งว่าพอที่จะจับเอาอันใดแน่พอมาสร้างคุณค่าให้มันเกิดขึ้นได้คือกันกับมิสเตอร์เวียง ก็อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ซึ่งพี่โจจะเดินทางไปยังบ้านหนองหลวง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ปลูกกาแฟนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ อย่าลืมชมตอนจบว่าวิดีโอในการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวพี่โจเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ